อ่ะต่อไปดูสัญลักษณ์มือ อ่ะถอยหลังมา ห้าเก้าอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหยุด พอ มืออยู่ตรงไหนคะ มืออยู่ระหว่างขา อ่ะดูนะดูนะ
จงทำดี จงทำดี จงทำดี
เราจะทำดี จะทำดี จะทำดี เอามือลง อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวท่านผอ.จะมากล่าว
ค่ะลำดับต่อไปนะคะพิธีการทางลูกเสือเราก็เสร็จสิ้นเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญท่าน บัญชายุทธไทยสงฆ์ค่ะท่านผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษานะคะได้ กล่าวปิดกิจกรรมในวันนี้ค่ะเรียนเชิญท่านค่ะ
รองผู้กำกับลูกเสือสำรอง ลูกเสือ สำรองโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ทุกนาย วันนี้รู้สึกยินดี ชื่นชม ลูกเสือสำรองทุกๆนายนะครับที่ ฟันฝ่าอุปสรรค ในการ เดินทางไกลแล้วก็เข้าฐานต่างๆวันนี้รู้สึก เต็มที่นะครับดูพวกเราแล้วรู้สึกมีกำลังใจ กล้าทำ แล้วก็กล้าที่จะเข้าฐานต่างๆน่าจะผ่านทุกๆคนนะครับจากการประเมินด้วย สายตา คุณครูประจำฐาน ก็ ชื่นชมนะครับน่าจะให้คะแนนเต็มกับทุกๆคน ซึ่งก็ถือเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับที่จะ เดินต่อไป ถึงลูกเสือสามัญใน อนาคตข้างหน้านะครับ วันนี้ ขอชื่นชมพวกเราทุกๆคนนะครับที่จะผ่านไปสู่
ไม่ไม่ให้ไปลูกไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ลูกเสือสามัญในระดับชั้นต่อไป นะครับวันนี้ ก็ฝากพวกเราในเรื่องความสามัคคี ความอดทน ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทำ นะครับตามที่ ให้คำสัตย์ปฏิญาณว่าจงทำดีจงทำดีจงทำดี หรือเราจะทำความดีเราจะทำความดีเราจะทำความดี ตามกฎของลูกเสือสำรองนะครับก็ฝากพวกเราทุกๆคนนะครับสามารถเอานำ ความรู้วิชาในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการเข้าฐานต่างๆการเดินทางไกล ไปบูรณาการในชีวิตประจำวันและก็กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆได้ นะครับทุกๆกลุ่มสาระเลยนะครับ วันนี้ ก็ขอ เอ่อขอบคุณท่านผู้กำกับทุกคนรองผู้กำกับ แล้วก็ขอบใจลูกเสือสำรองทุกๆนายที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ ขอให้ทุกคน เดินทางกลับด้วยความปลอดภัย มี สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็พักผ่อนพรุ่งนี้ มาไหมพรุ่งนี้ ไม่ได้มาใช่ไหมมาแต่ผู้กำกับรองผู้กำกับนะครับมาร่วม กิจกรรมลูกเสือเออลูกเสือสามัญ ครับก็ ขอกล่าวปิด กิจกรรมเดินทางไกล ของลูกเสือสำรองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วันนี้ครับสวัสดีครับ
แพ็คตุ้ง ขนมไว้สำหรับให้ลูกเสือรุ่นน้องได้เอาไว้กินในวันถัดไปขอตัวแทนนะคะ มารับรางวัลจากท่านผู้อำนวยการค่ะวิ่งเลยสองคนลูกเร็วใครก็ได้วิ่งเลยค่ะ วิ่งเลยใครก็ได้มาเลยสองคนวิ่งมาเลยค่ะ อ่ะมาโอเค เสร็จแล้วหันหน้าไปทางนู้นลูกอ่า โอเคค่ะ ทำมารยาทเสร็จขวาหันแล้วก็แยกเลยนะคะ แล้วก็ฟังคำนัดหมายคุณครูจะนัดหมายให้ป หนึ่ง ป สอง ป สาม แยกไปตามชั้นเพื่อให้คุณครูประจำชั้นได้เช็คชื่อก่อนนะคะแล้วก็ จะได้เวลาถ้าจะกลับบ้านจะได้แจ้งคุณครูประจำชั้นได้โอเคค่ะฟังคำสั่งนะป หนึ่ง นะหลังจากแยกแล้วนะคะให้ไปรวมกันที่หน้าชั้นก่อนนะหน้าอาคารป หนึ่ง นะคะป สอง อยู่บริเวณฝั่ง สนาม ทำมัธยหาเสร็จขวาหันไปได้เลยป หนึ่ง อยู่หน้าห้องป หนึ่ง ก่อนนะคะยังไม่อนุญาตให้กลับจนกว่าคุณครูประจำชั้นจะไปถึง